หลังจากที่เราแก้กับแมปดอ วันนี้เรามาหนีตำรวจดีกว่า เพลงดังเกินปิดเลยเล่นได้แค่ easy ด้วย โอเคไม่เป็นไร เราเกิดมาในห้องขัง และเราจะหนีตำรวจกัน แบบปลากลัวมี leader บอกคนทำเวลาไว้สุดด้วย แต่เราไม่สน เรามาเพื่อเล่นธรรมดา นี่เปิดกรงไปหนึ่งที เป็นคุกที่ปลอดภัยมากเลย เปิดกรงง่ายจัด การแหกคุกที่รวดเร็วมากเลยมาตรงนี้ กด ว้าว เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชาติหมา ไอ้จัดชิบโพงตายหาชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดมึงตกนรกไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์
โอเค ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือไขควง แล้วก็งัดท่อ คือไขควงงัดท่อแตก ท่ออะไรเนี่ย ท่อโคตรแข็งแกร่งอะ เฮ้ย มันให้เราหนีตำรวจแล้ว มันหนีไปไหนเนี่ย ข้างบน เฮ้ย ตำรวจตามมาแล้ว ขึ้นท่อ อ๋อ เราต้องกดปุ่มข้างล่างด้วย ไม่ตายเถอะยุ่งยากอีกแล้ว
โธ่ไอ้ควายไอ้ชาติหมาไอ้สัตว์ชิบหายตายหงไอ้ชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดไอ้เหี้ย
ตะกี้เพื่อนมันตีแล้วตกลงเลยอะ เพื่อนโคตรเกรียนอย่าให้เรามีบ้างนะ เอออย่าบอกว่าอันนี้มันใช้ตีเพื่อนได้อะ ในห้องน้ำมีรู ต้องขุดหลุม จึ๊บ ขุดมาแล้ว โอ้ ตีได้ไหมดูหน่อย เอาตีได้ด้วย <laughs> ได้วิธีการเกรียนละ มาดิเพื่อน มาดิ มาดิ มันเกรียนเราไว้เยอะเราก็ต้องเกรียนกลับ <laughs> กระโดดหนีเฉย โอเคเราไปต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรอ๋อ เอา โอ้ยังจะโดนอีก ไปตรงนั้นไม่ถึง ถอยก่อนดีกว่า โอเค ไปต่อ มาผ่านแล้ว อุ้ย เลยตำรวจ ไม่ใช่ตำรวจนี่มันยาม ไม่นี่มัน อุ้ย มันตัวอะไรวะ เดินจู้เดินจู้เดินจู้ ผ่านแล้ว ไม่ยังตามต่อมันยังตามต่อ อ๋อมันเข้าประตูไม่ได้ วาย ตามเราตามไม่ทันเลยดิ เฮ้ย ตรงนี้ ให้กดลิฟต์ขึ้นไปนะไป ว้าว เป็นการแหกคุกที่สุดยอดมากเลยจากตอนแรกอยู่ในคุกธรรมดาแล้วก็มานู่นมานี่นะ อันนี้ โอ้ย ฝั่งนั้นคืออะไรอะ ไปได้ไหมไม่ได้ เป็นตู้กดกระป๋อง เครื่องดูเออเอาเอาเอา กดใหม่ได้ เครื่องดื่มชูกำลัง ดื่มแล้ววิ่งไวขึ้น รู้สึก รู้สึกมีพลังไปเลยดีกว่า พลังมาเต็มเลย โอเคผ่านแล้ว โอ้โห กินเสร็จแล้วมีนี่ด้วยนะ มีอ้วกมีเขาเรียกว่าอะไรเริ่มมา เปิดเสียงหน่อยได้ไหม อ๋อ มาให้เราเอาบันไดไป ปีนตรงนี้นี่เอง นี่ แล้วเราขึ้นไป เอาเร็ว อ๋อตรงนี้มีวิ่งต้านลมไป วิ่งต้านลมวิ่งต้านลม แต่ตัวผมนั้นแข็งแกร่ง เดี๋ยวนะ โอ้โหผ่านง่ายจริงๆ ตรงนี้ก็กระโดดธรรมดาปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มปึ๊บนี่ไง ตัวนี้ไงต่อเนี่ย มันให้เราปิดแก๊สก่อนใช่ไหม ปึ๊บ ไปปิดตรงนู้นต่อ โอเค โอเค แล้วเราก็ผ่าน แล้วไงต่ออ้อมมาตรงโน้นปึ๊บ โอเค เสียงเดินบนท่อเหมือนเสียงทุบท่อมากกว่าเนี่ยเว้ย ปึ๊บ หมอไม่มาแม่แม่ตั้งตัวเลยเอ้ยเดี๋ยว กระโดด ไม่ถึง ไปดิ
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I
โอเคผ่านแล้ว ปีนบันไดขึ้นไป ไม่มีอะไร ชัวร์เลยพัดลมเป่าแล้วขึ้น ใช่ไหม อ้าว อ๋อให้เรากระโดด กระโดดสูงขึ้น มาท่อตรงนี้ แล้วเชฟก็วิ่งไล่เรา โอเคตามสูตร อ๋อไม่ใช่แค่วิ่งไล่มันให้เราสู้แล้วเนี่ย โอ้ย <laughs> อันนี้คือความฉลาดนะครับ การสู้อย่างมีเล่ห์เหลี่ยม เราก็ต้องใช้ มุมให้เป็นประโยชน์ แล้วเราก็จะปืนออกมาปึ๊บ แล้วก็ยิง ซึ่งยิงไม่โดน ยิง ยิงแล้วมีเสียงร้องด้วย แล้วคือเสียงร้องโคตร หน้าอย่างโหดเสียงร้องอย่าง เอ้ <laughs> เราอาจจะมีด้านน่ารักของตัวเองนะครับ ไปกันต่อ ข้างล่างนี้ ลงไป โอ้โห กิ้ง กิ้งงี้ไม่หัวแตกตายกันแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค เนี่ยอันเนี้ย ยางออกแล้ว เราอาจจะผ่านแล้ว แล้วเรา โอ้โห ไม่เป็นไร ผมเนี่ย อดีตนักปลากลัวเก่าเนี่ย หลบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ตรงนี้ ขึ้นมา อ๋อ ให้เราเอาพื้นวาง ปึ๊บ ขึ้นใหม่ๆ เดี๋ยวเราก็ลองอันนี้ดูดิ ปึ๊บ เดินมาก่อนใช่ไหม แล้วเราก็ถือ เอ้ย จีเนียส จีเนียส ดูความจีเนียส อะไรต่อ โอ้โห มาเป็นล่ำ มาแบบบึ้บเลยอะ ให้เราสู้ ยิงต้องยิงแขนก่อน แขนระเบิดหนึ่งข้างแล้ว แล้วมันตีเรา มันตีเรา ยิงแขนดิ แขน ได้ระเบิดแล้ว โอ้ จบหรือยัง เอา ทำไมมันง่ายอย่างนั้นวะ เฮ้ย มาอย่างโหด โดนกระฆ่าอย่างง่ายเลย แล้วไงต่อ เฮ้ย ขับรถ โอ้ย อืมชนแม่งเลยขับรถบีบแต่ ขับรถตำรวจด้วยนะ ไป ตำรวจมาแล้วครับตำรวจมาแล้ว ชิวตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วโอ้ย บึบ มีกล่อง อ๋อเหรอ ให้เราเอามาวาง ตรงนี้ ปึ๊บ ปีนขึ้นไป โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้วโอ้ยมีฮอ โอเค ไม่ต่อ เฮ้ยเราเปลี่ยนจากขับรถมาเป็นบินบนฮอขึ้นฮอแทนนะ แฮฮอมีระเบิดปะ โอ้ ปืนปืนก็เป็นปืนผลไม้ ว้ายลงมาแล้ว ผ่านแล้วเหรอเนี่ยอันนี้คือผ่านยังผ่านแล้ว มีอะไรเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นแมป ต่างๆของเขา ส่วนอันนี้ก็คือ อ๋อคือตรงที่เราหนีมา มันจะมีท็อป ยี่สิบ ยี่สิบเขาผ่านในยี่สิบสองนาที อ้าวแล้วผมติดแล้วผมก็ติดอันดับทันทีเลย อ้าว จู่ๆก็ไม่ได้มาติดอันดับเขาเฉยเลย โอเคถือว่าเป็นการแบบ ถืองั้นก็ถือว่าเป็นของดูต่างหน้าก็แล้วกัน ถึงจะถึงจะไม่ค่อยภูมิใจอะไรเท่าไหร่ก็เถอะ ดูต่างหน้าก็แล้วกันอันนี้คืออะไรเนี่ย low gravity ปึ๊บ โอ้ยโดดโคตรสูงแล้วลงช้าด้วย นี่คืออะไรดูประกาย อ๋อเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้อ่ะอย่างนี้สวยดี super speed โอ้โห speed โคตรเยอะ super jump โอ้ย น่าจะจบเพียงแค่นี้แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยข้างบนคืออะไรอ่ะขอดูหน่อย ก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด